ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมจะปฐมนิเทศเด็กทุกทุกชั้นปีนะครับผมผมจะพูดกับเด็กตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
เด็กเขาก็จะชอบพูดถึงเรื่องการเรียนรู้กับการศึกษา
ค่ะ
เวลาผมปฐมนิเทศเด็กผมผมจะบอกเด็กตลอดว่าที่นี่สอนให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี
อืม
นะครับการที่คุณจะเป็นคนเก่งอาจารย์เนี่ยจะพยายามทำทุกอย่างอัปเดตเนื้อหาดูรูปแบบการสอนเพื่อให้คุณเข้าใจในศาสตร์สาขาวิชาที่คุณเลือกมาเรียน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการที่คุณจะเป็นคนเก่งเนี่ยคุณจะต้องออกแรงมากๆเลยในการที่จะเอาชนะตัวเองให้เรียนรู้แสวงหาความรู้ฝึกฝนทักษะความรู้ต่างๆให้คุณเป็นคนเก่งซึ่งคณาจารย์ในภาควิชาจะสนับสนุนคุณให้เป็นอย่างดีให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้
อืม
ส่วนอันที่สองก็คือสอนให้คุณเป็นคนดี
อืม
การที่จะทำคุณจะเป็นคนดีได้เนี่ยมันจะต้องถูกขัดเกลาซึ่งการขัดเกลาคุณไม่พอใจแน่นอน
อืม
นะครับแต่มันเป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่จะต้องทำให้กับคุณ
ค่ะ
ฉะนั้นในการเรียนการสอนถ้าอาจารย์ตักเตือนว่ากล่าวหรือให้ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำนั่นคือการขัดเกลาเพื่อให้คุณเป็นคนดี
อืม
นะครับฉะนั้นสิ่งที่อยากจะจะทำให้เด็กเขารู้บทบาทว่านี่คือการศึกษาการศึกษาคือทำให้เป็นคนเก่งและเป็นคนดี
อืม
ส่วนการที่คุณไปเรียนใน YouTube คุณไปอ่านหนังสือเองนั่นคือการเรียนรู้
ค่ะ
การเรียนรู้ทำให้คุณแค่เป็นคนเก่งอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนดี
ค่ะ อืม
แต่คุณกำลังเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ทำให้คุณเป็นทั้งคนเก่งและเป็นคนดี
ค่ะ
ฉะนั้นพอเด็กเขารู้บทบาทตรงนี้เขาก็จะเข้าใจแล้วเราก็ในฐานะที่เป็นอาจารย์เราก็จะต้องทำให้เขาเป็นทั้งคนเก่งและคนดี
อืม
ขัดเกลาเขาบ้างทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับทำให้เขาอึดอัดบ้างแต่เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
จ้า ถูกค่ะใช่ใช่
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะพูดทุกๆปีเลยเวลาเปิดเทอมใหม่ๆจะบอกเด็กตลอดว่าให้รู้ว่าบทบาทเขาต้องจะเจอจะต้องเผชิญแบบนี้จะต้องเจอแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับผม